ที่นี่แหละ นี่ เข้าบ้านไปแล้วอย่าดื่มน้ำเยอะนะ การแต่งงานครั้งนี้มันสำคัญมาก เข้าใจไหม เข้าใจก็ดีแล้ว ไป
ไอ้โง่ ดูนี่สิ นี่คือพี่สาวคนสวยที่ต้องมาแต่งกับนาย น่าเสียดายที่เธอเป็นคนพิการ แต่คนโง่กับคนเป็นง่อย เป็นคู่สร้างคู่สมกันดีนะ
ก็จะไม่ต้องโง่นะแกแล้วแกแล้วแกแล้วออกจากบ้านไปเลยไป
เดินมาทางนี้ เร็วๆ
เฮ้ย
นี่ มองอะไรอยู่ ตามมานี่ เร็วๆ เดินมา <laughs> อ้าว นั่งนี่เลย <laughs> นี่ คุณวางใจได้เลยนะ ปัญหาสุขภาพของเขาเนี่ย ไม่มีผลกระทบต่อการมีลูกแน่นอน อ่ะ นี่จ้ะไปตรวจ
น่าเสียดายจัง หน้าตาก็สะสวยไม่น่าเป็นโรคนี้ได้เลยเนี่ย
โอ้ยเอานะนี่ฉันแนะนำไปตั้งหลายคนแล้วนะแหมถ้าไม่ติดว่าป่วยหรือพิการแล้วก็ไปตกถึงบ้านเธอหรอกใช่ไหมล่ะ
กินอะไรเนี่ย
รัตดาฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินน้ำเยอะฮะทำไมพูดแล้วไม่ฟัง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 เลยฮะ
โอ๊ย หยุดตีได้แล้ว ขอฉันคิดดูก่อนละกัน ได้แล้ว
แม่ครับ เอาคนนี้ อยากแต่งงานกับคนนี้ แต่งงานกันนะ มีขนมให้ด้วย อร่อย
เนี่ยโชคดีนะที่บ้านนู้นนะเขารับแกไว้ถ้าเกิดเขาไม่ตกลงอ่ะฉันตีแกตายแน่เลย
แล้วเรื่องสินสอดทองมั่นน่ะคุยกันแล้วใช่ไหมแม่
อุ้ยเรียบร้อยแล้วล่ะลูกหนูจะได้เอาเงินไปแต่งงานไง ส่วนแกนะบ้านนู้นนะเขารวยก็ให้เขาดูแลแกไปแต่ก็อย่ามาเกลียดฉันล่ะถ้าโทษเนี่ยก็ต้องโทษแม่แกแล้วแหละที่ป่วยแล้วก็ตายไปก่อนแถมพ่อแกนะยังหนีไปอีก ฉันน่ะเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กจนโตเข้าใจไหม
หนูรู้แล้วค่ะคุณป้า ขอบคุณนะคะ
อืม
แล้วงานแต่งระดาจะจัดขึ้นเมื่อไหร่แม่
อู้จะไปตรงไปแต่งทำไมล่ะลูกเขามันเปลืองเงินแล้วก็ส่งมันเข้าบ้านนั้นไปเลยแล้วเราก็เอาเงินมาใช้ไงล่ะลูกอืมอืมนี่ส่งส่งส่งลูก
คือเมื่อกี้ฉันเห็น เธอกินข้าวยังไม่อิ่มอ่ะก็เลยเอามาให้ รีบกินสิ
ขอบคุณนะ
ก็เธอเป็นเมียฉันเธอเป็นเมียฉันฉันก็ต้องดูแลเธอดีอยู่แล้วไง เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้
อ้าวนี่บอสอาหารสามอย่างเหมือนเดิมที่ลูกชอบเลยกินเยอะๆนะ
กินอะไรอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วนี่ เป็นแบบนี้อีกแล้วใครจะไปกินข้าวลงฮะไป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 เปลี่ยนกางเกงเลย
อย่านะเว้ยไอ้โง่
เมียฉันไม่ได้พิการนะเว้ย เมียฉันไม่ได้ฉี่ใส่กางเกงด้วย โถ่เว้ย ว่าเมียฉันนะ ไม่ยอมจริงเลย เมียจ๋าเฮ้ย คือเอาพ่อมาให้อ่ะป้าข้างบ้านปกติเมื่อก่อนเขาฉี่แตกอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าใส่นี้แล้วฉี่ไม่แตกเออ
ขอบคุณนะ
เออ ไปดีกว่า ระวังนะ จับมือไหม เผื่อจะเดินดีขึ้นไง
มาดูเร็วไอ้โง่กับเมียพิการที่ฉี่ใส่กางเกงจะจับมือกันแล้วกำลังจะมีลูกที่ไม่เต็มบาทจริงๆแล้วสินะ
เมียฉันไม่ได้พิการนะเมียฉันไม่ได้พิการแล้วก็ไม่ได้ฉี่ใส่กางเกงด้วย
คุณ ไม่ต้องไล่แล้ว
อืม
วันหลังอ่ะ ก็อย่าไปทะเลาะกับพวกเด็กอีกนะ ดูซิเนี่ยหกล้มมาเลย
อืม ไม่ได้หรอก ก็ก็ก็มันรังแกเมียฉันนี่ฉันทนไม่ได้หรอก
ทำไม คุณถึงดีกับฉันขนาดนี้เนี่ย
ก็เพราะว่า เธอเป็นเมียฉันไง โอ้
โอ้โอ้
แม่จ๋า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  ขนมขนม ขนม
เอามาจากไหนอ่ะ
ลุงชัยหน้าหมู่บ้านฝากมาให้ อ้ำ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  อร่อยไหม
อร่อย
แกสองคนรีบมากินข้าวได้แล้ว
อ่าครับแม่ เมียจ๋าแม่จ๋าเมียจ๋า เมียจ๋า แม่แม่
หมอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อจากที่วินิจฉัยนะครับ ที่คนไข้ล้มเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงมากครับ ที่น่าเป็นห่วงจริงๆเนี่ยคือภาวะต่อมใต้สมองมีอาการผิดปกติครับ หมอแนะนำว่าช่วงเนี้ยหาวีลแชร์มานั่งก่อนดีกว่า ไม่งั้นคนไข้มีสิทธิ์เป็นอัมพาตตลอดชีวิตครับ เดี๋ยวหมอจะย้ายให้นะครับ
นี่คุณรับกลับไปเลยนะ เป็นแบบนี้ใครจะไปรับไหว
แม่ครับเขาเป็นเมียผมนะครับ ไม่ให้ไปอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ลูกชายคุณน่ะยังบอกว่าระดาเนี่ยเป็นลูกสะใภ้เลย เออ แล้วมาเกี่ยวอะไรกับครอบครัวของฉันเล่า ตอนแต่งงานเข้ามาอยู่กับคุณก็ยังดีๆอยู่เลยอ่ะ พออยู่บ้านคุณเท่านั้นแหละ กลายเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องไปเลย
โอ๊ยนี่คุณพูดจาแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ๊ยมาหลอกแต่งงานกันชัดๆเลย หน้าไม่อาย หน้าด้าน
ใครไม่ต้องการคุณไม่เป็นไรนะ แต่ฉันต้องการ แม่เราบอกเราแล้ว ว่าว่าเธอคือคนในครอบครัวเดียวกันกับเราอ่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปจะพาไปรักษาโรงพยาบาลใหญ่ๆมัน จะได้หาย
ขอบคุณนะ
อืม เอ้ย เมียจ๋า เมียจ๋า เมียจ๋าไม่ต้องห่วงนะถึงเมียจ๋าจะรักษาไม่หายอ่ะแต่ฉันก็จะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิตเลย
เรื่องที่โชคดีที่สุดในชีวิตของฉันเนี่ย ก็คือการได้พบเธอเลยนะ ชาติหน้า ขอให้ฉันเกิดมาเป็นคนปกติ แล้วเรามาแต่งงานกันดีไหม
เออไม่เอาอ่ะ จะชาตินี้หรือชาติหน้าก็ จะจะแต่งกับเมียจ๋าคนเดียว <laughs> พาเมียจ๋าไปเดินเล่นดีกว่าเดินเล่น เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บ
เธออย่าตายได้ไหม ฉันกลัว อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ
ได้ ฉันสัญญา
เมียจ๋า เมียจ๋าเจ็บไหม เมียจ๋าอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอฉีดยา เมียจ๋าก็หายเลย หายเพี้ยงเลย
ฉันไม่เจ็บ ฉันแค่อยากกินขนม
ได้สิ งั้นเดี๋ยวไปซื้อให้เมียจ๋านะ เมียจ๋ารอแป๊บนึงนะ
หมอคะ หมอ
พยาบาล เครื่องช่วยหายใจ ใส่เครื่องช่วยหายใจ เล็บขาเลือดและหายใจถี่ หัวใจไม่แข็งแรงรีบนำตัวส่งห้อง ไอ ซี ยู เพื่อเฝ้าระวังอาการโดยด่วนต่อเครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจ ผู้ป่วยหายใจเร็วกว่าปกติระดับออกซิเจนไม่ขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ นี่ใช่ญาติของผู้ป่วยใช่ไหมคะ พอดีว่าผู้ป่วยอยู่อาการโคม่าค่ะ
มีเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เตรียมพร้อมสำหรับการให้โพรโพฟอล ความดันโลหิต ห้าสิบแปดทับห้าสิบสอง เพิ่มอะดรีนาลีนอีกครึ่งโดส ขอโทษด้วยนะครับ เราทำเต็มที่แล้วจริงๆ
เมียจ๋า เมียจ๋า ขนมที่เมียจ๋าชอบมาแล้ว เมียจ๋า เมียเมียจ๋าว่าจะรอไง ทำไมเมียจ๋าไม่รออ่ะ เมียจ๋า เมียจ๋าตื่นดิเมียจ๋าตื่น เมียจ๋า คือฉันมีความรัก